อยู่กันอีกเทปหนึ่งนะครับกับน้อง Hyemi ที่ได้รับตอบรับเข้าสู่ที่ไหนนะ
Imperial ค่ะ
คอร์สอะไรเอ่ย
Chemical Engineering
ซึ่งน้องเรียน A-Level 4 วิชาใช่ป่ะ
ใช่
ในเวลาแค่ 1 ปี ปกติเนี่ยเด็กปกตินะในโรงเรียนเนี่ยเอ้ย2 ปี 3 วิชาก็ว่ายากแล้วนะเราทำ4 วิชา 1 ปีก็เลยต้องชวนมาคุยอีกเทปหนึ่งว่ามีเทคนิคอะไรบ้างเออเอาเทคนิคก่อน
จะจริงๆเราจะแบ่งเวลาการทำการบ้านด้วยก็คือเคยได้ยินมาค่ะว่าแบบว่าพอเราทำอันนี้ไปนานๆปุ๊บมันจะเริ่มแบบว่าเริ่มท้อเริ่มล้าบ้างใช่ไหมก็จะ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
เปลี่ยนไปทำอีกวิชาหนึ่งบ้าง
อ๋อ
ใช่จะใช้เป็นวิธีสลับหน่อยเพื่อจะได้
เบื่อวิชาหนึ่งก็ทำวิชาสองแทน
ใช่ใช่ถ้าเบื่อมันก็จะเปลี่ยน
โอ้เออน่าสนใจ อ่าฮะ
แล้วก็ เบื่ออันนี้ก็เปลี่ยนไปทำอีกวิชาหนึ่งต่อแต่ว่าจะแบบวนประมาณนั้นมันก็เลยทำให้แบบว่า ทำงานได้ทันเวลา
ได้ข่าวว่ายังมีเวลาไปเล่นเกมด้วย
<laughs> มีแวะ
ก็ยังเล่นเกมด้วยเพราะฉะนั้นแบบใครบอกว่าแบบสี่วิชาหนึ่งปี
แวะว่า
no life ไม่จริง
มีเล่นกับน้องเล่นกับเพื่อนเพราะว่ามันจะได้แบบว่าช่วยคลายเครียดบ้างอะไรเงี้ยใช่รีแลกซ์หน่อย
relax ด้วย โอเค แล้วก็กระบวนการสมัครเป็นไงมั่ง UCAS application อะไรพวกเนี้ย
ช่วงแรกๆก็งงง
งงๆใช่ไหม
งงงๆอยู่เหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยเปิดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็มีครูก็มานั่งตั้งคอมทำที่ศูนย์เลยให้ครูแบบว่าคอย
อืมอืมอืม ช่วยกัน
ดูให้ใช่
เพราะว่าที่เราค่อนข้างจะเร่งเนอะ แบบ deadline มันเร็วกว่าปกติเขาอะไรเงี้ยมันก็จะเร็วหน่อยใช่ปะก็มีเรา
อืม
support ให้ใช่ปะทั้ง personal statement อะไรพวกนี้เนาะโอเค
ช่วย อืม
แล้วก็เรื่อง plan การเรียนที่คุ้นๆว่าของ Hyemi มันมีช่วงหนึ่งที่มีเรื่อง plan อะไรนะที่เรารอคำตอบจาก Imperial อะตอนนั้นอะฟิสิกส์ป่ะ
อ๋อใช่ใช่มี drop ฟิสิกส์ไปพักหนึ่ง
ใช่ป่ะ ตอนแรก ไม่ยังไม่ drop มันเรียกว่าการเรายังไม่
เอายัง
drop มันเรียกว่าการแบบดูก่อน
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นเทคนิคเฉพาะของเราเด็ก homeschool เลยเพราะว่า
อืม
มัน ในเมื่อถ้า offer สุดท้ายอันนี้ไม่ได้ต้องใช้วิชานั้นก็ drop ได้แต่สุดท้ายแล้วพอ
อืม
offer มาเราก็เลยกลับมาเรียนต่อได้ทันทีนี่มันเป็นการ
ซึ่งไม่เหมือนที่โรงเรียนถ้าโรงเรียน drop ก็คงแบบว่า
drop แล้ว drop เลยเพื่อไม่ให้เรา drop ด้วยซ้ำ
ใช่น่าจะ drop เลยใช่
นะครับโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ้อ เรียนตัวต่อตัวเป็นยังไงบ้าง
ช่วงแรกๆแบบว่ามีเรียนกับครูคนใหม่อะค่ะก็จะเก่งๆนิดหน่อยก่อนแต่ว่า
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
พอเริ่มปรับจูนได้อะไรเงี้ยค่ะก็จะเริ่ม
ปรับตัวอ่าฮะ
ชินแล้วก็เรียนมาแล้วแบบว่าเหมือนถ้าเกิดแบบว่าวิธีสอนกับการเรียนเราแบบมันสไตล์มันคล้ายๆกันเนี่ยมันก็จะแบบว่า เรียกอะไรคลิก
คลิก
<laughs> คลิก
คลิกอ่าใช่ใช่ใช่
มันก็จะแบบเข้าใจง่ายอย่างเช่นหนูจะชอบครูที่แบบว่าจดอะไรเงี้ยชอบจดแบบสวยๆ
อืมอืมอืม
<laughs> ก็จะแบบว่า ตั้งใจมากขึ้นเพราะว่า จดสนุกอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคก็เหมือนพอเป็นครูตัวต่อตัวแล้วแล้วพอเจอครูที่คลิกแล้วอะทุกอย่างมันก็ไปได้เร็วมากๆใช่ไหม
อืม ใช่มันก็ลื่น
อ๋อโอเคแล้วก็ถามนิดนึงว่า มี plan ยังไงต่อหลังจากแบบเรียนอันนี้เสร็จแล้วอะไรเงี้ยเรียน ที่ Imperial จบแล้วเนี่ยครับนี่เป็นคอร์ส4 ปีใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคหลังจากนั้นอะไรต่อ
อืมเท่าที่ plan มันก็คงน่าจะแบบว่า มีอาจจะไปหาประสบการณ์
อืมอืมอืม
แบบว่าทำงานอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วก็ อาจจะต่อโทแต่ว่าน่าจะเป็นสาย ก็ประมาณนี้เหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวต่อด้านนี้ต่อ
ใช่ใช่
โอเคทีนี้อันถัดมาอยากให้กำลังใจน้องๆ
ถ้าเกิด
เด็ก homeschool รุ่นน้องเรานิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่า ให้รู้ว่าแบบให้เขาเข้าใจว่าเฮ้ย1 ปี4 วิชาทำได้นะอ่ะ
ก็อยากจะบอกว่าแบบว่าให้ ตั้งใจทำการบ้าน <laughs> อย่าแบบว่าทิ้งแบบว่าคิดว่าเล่นเกมได้แล้วก็เล่นอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เหมือนกันเพราะว่าก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกแบบว่าอย่างเช่นสมมติเรามีเวลาแบบว่า100อะไรเงี้ยก็อาจจะเกมประมาณแค่30แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
พยายามแบบว่าเน้นการบ้านแล้วก็ต้องแบบ อยากให้แบบว่าชอบสนุกกับการทำหาวิธีที่แบบว่าเราจะแบบทำการบ้านแล้วเอ้ยสนุกอยากทำต่อหรือว่าหาข้ออื่นมาฝึกก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
อืมอืมอืม
enjoy กับการทำส่วนนั้นไปแล้วก็มันจะได้แบบ
อืม
อย่างอื่นมันก็จะง่ายไปเลยถ้าเกิดพูดแล้ว
อืม
แล้วก็อย่าเครียดมาก <laughs> วันนี้แบบเป็นมาแล้วเครียดมากเลย
โอเค อ่ะ อ๋อแล้วใน1 ปีที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าตัวเองแบบ ยังไงอะดูแลตัวเองได้ดีขึ้นไหมเพราะ homeschool มันต้องค่อนข้างนึกออกว่ารับผิดชอบตัวเองเยอะขึ้นใช่ไหมรู้สึกไหม
มากเลยเหมือน แม่ก็แบบหลายคนบอกแบบดูแบบ เปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งเพราะว่าช่วง
อืม
ที่เพิ่งมาใหม่ๆอะค่ะจะเหมือนแบบเด็กอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าต้องทำงานบ้านส่งไปเรื่อยๆไม่ได้อะไรมากแต่ว่า
อืมอืมอืม อืม อืม
พอมาโฮมแล้วแบบว่าความรับผิดชอบก็จะสูงขึ้นเพราะว่า เหมือนเราอยู่คนเดียวแบบ เพื่อนที่เรียนวิชาเหมือนกันก็น้อยหน่อยแต่ว่ามันก็กลายเป็นว่าการบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยตามแล้วก็ครูก็จะช่วยบ้างส่วนหนึ่งแต่ว่าเหมือนอายุเท่านี้แล้วเราก็โตแล้วเราก็ต้องดูเองอะไรเงี้ย
ดีมาก
มันก็เลยจะ
พี่ก็เจอหนูแต่ครั้งแรกที่เข้ามาตอน home รู้สึกว่าหนูก็โตขึ้นเยอะแบบความคิดอะไรดูโตขึ้นเยอะแล้วก็ที่ฟังที่หนูพูดก็ สังเกตเลยว่าหนูได้ skill ชัดๆจากที่นี่ไปเลยคือ time management เนาะแบ่งเวลาเป็นนะครับแล้วก็แบบ self motivation อะไรก็ดีเพราะว่าตอนแรกเกือบจะถอดใจด้วยซ้ำใช่ไหม
กลัวมาก
แต่ก็กลับมาทำจนสำเร็จนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับน้องๆ Homeschool รุ่นถัดๆไปนะครับ